แป๊บนึง นั่งรอก่อนนั่งนั่งนั่งรอก่อนรอรองเท้าแม่รองเท้าแป๊บ ตัวลื่น มา
จงมาม่า
ไปตอง
ไหน
หยุดเดินไปพร้อมกันไม่รู้ใครจะดูแลใคร โอ้ตายแล้วอะไรเยอะมาก
จัก จิก จัก จิก
วันนี้โดนตีไปกี่ที ฮะ
จิก จักจิก
อุ้ย เอาไป ตายแล้ว ไม่พักเลยเหรอ
<laughs>
ฮะไอ้อ้วนไม่พักเลยเหรอโอ๊ย ตายแล้ว
ห้องซ้าย
โอ๊ย
ห้อง
ห้องซ้ายห้องแม่เหรอโอ๊ยยังแม่วันนี้ไม่รู้ โอ๊ยห้องเราเหรอแม่ปวดขาได้ไงเนี่ยอุ้ยทำไมเตียงมันเล็กแบบเนี้ย เธอเอายาสระผมมาใช้ ฉันใช้จริงนะจ๊ะออลินเนี่ยฉันเอามาใช้เลยมันผมขาดร่วง แล้วมันแบบว่า คือต้องโดนคืนนี้อ่านสรรพคุณแล้วเป็นเหมือนแบบสูตรที่ผ่านการทดสอบแล้วอะคือเป็นสูตรที่แบบผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมหลังหัว เออเธอจะทำอะไรจ๊ะ เธอเริ่มปฏิบัติการเนาะ เราจะได้ไปนอนกับยาย
หนาวมากอ่ะลูก
อะ
เปิดแอร์สิบแปดอ่ะ
หรอทำไมเมย์ไม่หนาวเลยเมย์เป็นคนท้องแน่เลยอะ ที่รักเมย์ไม่รู้สึกเย็นเลยอะ ไอ้อ้วนนอนมาฉี่แล้วอะ น้องน้องอยู่กับพ่อนะ แม่ไปฉี่แป๊บนึง
รอแม่ฉี่ มาขึ้นมาหัวเน่
ได้ไหม
ขึ้นได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้
พอเช็ดเลนเลนมันมัวมัวนะเนี่ย ระวังนะระวังตกนะ
ปิดตั้ง
ปิดกล้องเหรอ
นี่นี่ เปิด
เปิดอะไรจ๊ะ
เปิดไป เปิดไปหน่อย
เปิดแอร์ เปิดอยู่แล้วนี่
เออนั่นไหม
แล้วเดี๋ยวนะโมตัสสะไหว้พระกันให้เรียบร้อย เออ ถ้าจะนอนกับแม่ก็ให้มัน ยกมือหรือยังอะ
ยกมือ
ยกมือหรือยัง
ตา
พูดนะโมอะไร
ยกมือจ้ะ บาลาลาดูจ้า
เอออืมอืมอืมไม่ใช่นะลูก แล้วมันสั้นเกินไปลูกอะไหว้พระตรงนี้
อ่ะไหว้หมอนไหว้หมอน อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
เร็วๆจัน ปิดไฟมันหลีหน่อย
นะ นะโมตัสสะ
ปิดหลีหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพระไม่ได้ยินนะ
ภะคะวะโต
เวลาเป็นเด็กก็ต้อง เอาได้ไม่อันไม่ต้องสอนแล้วค่ะพ่อ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากเรียนรู้
ไม่ได้เราไปแล้วดูบูตา ตา
นะ อืมมันละหญิงไทยใจงามเนาะ
เอาออกก่อน
อืม
เอาออก
ทำอะไรให้มันรู้บ้างนะว่าอะไรควรไม่ควร ทำอะ